คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็สวัสดี เอ เอฟ ซี นะครับมิตรรักที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพา เอ เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับกับสูตรตารางวันนะครับของถุงเงินนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับก็ได้มี เอ เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรตารางวันนะครับ หลังจากงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไทยแอดได้อยู่ที่หกนะครับก็มาหกสี่นะครับเม็ดเดียวหกก็ไม่ทำ เอ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำนะครับวัน พุธนะครับที่สิบหกนะครับ กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับงวดนี้ก็ทำเต็มที่นะครับสุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอก จะตรงใจนะครับ เอ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับแอดก็ทำเต็มที่เช่นเคยนะครับก็ไปรับชมสูตรตัวเด่นพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าเป็นสูตรตารางวันนะครับแอดคิมก็ลืมไปเนาะมาสรุปข้อสอบนะครับอ่าอันนี้เป็นสูตรตารางวันแล้วก็สรุปข้อสอบ ของรัฐบาลไทยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เดินทางนะครับมาถึงครั้งที่สิบสามแล้วนะครับตั้งแต่สองมกรานะครับจนถึง สองมกราคมนะครับจนถึง วันที่ หนึ่งนะครับกค นะครับก็รวมอยู่ที่ประมาณสิบสามครั้งแล้วนะครับ ข้อสอบนะครับออกอยู่ที่เก้า เก้า สี่ สี่ สอง สี่ หก นะครับ ข้างบนสอง สี่ หกนะครับข้างล่างเก้า หนึ่งนะครับจากจากต่างจากข้อสอบลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาจะเอาเก้าสี่นะครับเป็นข้อสอบล่างหรือว่าสี่เก้าหรือว่าเก้าสองข้อสอบไทยจะเอาสอง สี่ หกนะครับเป็นข้อสอบบนแล้วก็ไปออกข้อสอบล่างต่างหากนะครับงวดนี้นะครับเม็ดเดียวของแอดได้อยู่ที่หกนะครับมาหก สี่ สี่ หกนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ตารางวันนะครับของถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพาดูก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มีสามสูตรนะครับในการบวกลบนะครับก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหรือว่าหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขตารางวันนะครับ จะมีวันจันทร์นะครับวันอังคารนะครับวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณให้ชมวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับของอ่าข้อสอบ ถุงเงินนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามานะครับอ่าสำหรับชุดวินนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าล่างนะครับข้างบนนะครับผมหกสี่นะครับแอดเจาะด้วยหกสามสายลูดเข้านะครับเม็ดเดียวแอดหกนะครับตัวตัวหกกับศูนย์นะครับก็มาอยู่นะครับเม็ดเดียวนะครับสำหรับชุดวินมาหกเก้าหนึ่งก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีต่อไปจะเป็นวันพุธนะครับพี่พี่น้อง หกกับเก้าตัวเดียวกันกับหัวได้เลยตัวเด่นมาเลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขสองคือเลขส่วนเกินนะครับสามารถชุดวินได้เหมือนกันนะครับ ข้อสอบวันนี้นะครับแอดก็จะใช้เลขผสมนะครับอ่าจะใช้สูตรมังกรทองนะครับประมาณห้าตัวสูตรจากทางช่องหนึ่งตัวรวมกันเป็นหกตัวนะครับจะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสอง อ่าเลขสี่ นะครับเลขหก แล้วก็เลขห้านะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับชุด ตารางวันถุงเงินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับชอบค่อยตามนะครับสูตรบวกออกมาได้นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดนะครับอยู่ที่หนึ่ง นะครับจะใช้เลขของตารางวันถุงเงินนะครับ สำหรับหนึ่งนะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอ่าก็อันนี้ก็จะเป็นชุดวินเนาะอ่าชุดชุดตัวเด่นเลยนะครับมันก็จะเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง บวกนะครับสอง หนึ่ง นะครับบวก สาม หนึ่ง นะครับบวกสี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็ห้า หนึ่ง บวกหก หนึ่ง บวกเจ็ด หนึ่ง บวกแปด หนึ่ง นะครับบวกเก้า หนึ่ง นะครับบวกหนึ่ง หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขเด็ดนะครับผมเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่อง แอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวเจาะนะครับน้อยๆนะครับก็จะบังนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง นะครับสอง หนึ่งนะครับหก หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับแปด หนึ่งก็น่ากลัวนะครับตามนี้นะครับ สำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักนะครับที่ไม่ชื่นชอบหนึ่งแอดจะลองให้นะครับก็คือ สี่นะครับสี่ก็ในตารางเลยนะครับก็จะมีศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งมีแล้วก็จะมีสี่ สอง นะครับสี่ สองก็จะเป็นสี่ ห้า นะครับสี่ ห้าก็จะเป็นสี่ หกนะครับประมาณนี้นะครับสี่ หกกลับหัวด้วยนะครับถ้ามาสี่ เก้าจะวาวุ่น นะครับเพราะว่ามันตัวเดียวกันเอาในตารางเลยนะครับสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามประมาณนี้นะครับตามนี้นะครับสำหรับ พระรองนะครับสองตัวเด่นก็คือสี่แล้วก็หนึ่งนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผมสามตัวเด่นนะครับก็จะคัดอยู่ที่หก สี่ หนึ่ง นะครับศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับเป็นเลขผสม นะครับแล้วก็ ห้า สี่ สอง นะครับห้า สี่ สองนะครับแล้วก็ สอง เก้า สี่ นะครับแล้วก็ สอง เก้า สี่ สี่ เก้า สองนะครับแล้วก็หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หกประมาณนี้นะครับสำหรับ สามตัวเด่นนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้าเม็ดเดียวหกนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมปุ่มกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับหรือว่าวิ่งล่างล่างอย่างเดียวนะครับก็คอมเมนต์มาบอกนะครับถ่ายคลิป ไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ